คือไม่ต้องหวีผมหรือว่าจับผมหรืออะไร แค่นี้ผมก็ติดตามเสื้อผ้าแล้วค่ะ วันเดียวคือสามารถสังเกตได้ว่าคือมันลามแล้วร่วง
คือมันเห็นเลยว่า
ใช่ค่ะ มันเห็นได้ชัดมากแค่สามวัน ที่บ้านก็มีร้านตัดผมอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกเราจะให้คุณพ่อเป็นคนโกนผมให้ แต่คือพ่อทำใจไม่ได้ คนที่อยู่ในร้านก็คือไม่ไม่สามารถตัดให้เราได้ จึงเราต้องไปตัดร้านอื่น
มีคนแบบว่าติดต่อให้แบบใช้ผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหม
ก็มีเข้ามาเยอะเลยค่ะ
ทั้งจากคนไทยด้วยกันเองที่มีน้ำใจ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ทั้งเจ้าของแบรนด์ก็มี
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เปิดใจที่จะใช้
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าขนาดเราใช้ยาหมอ มันก็ยังไม่หายเลย
เออ
แล้วนับภาษาอะไรกับแค่แชมพูแค่นี้จะมารักษาเราได้ใช่
ณตอนนั้นความคิดมันเป็นแบบนั้นไงทีนี้ต้องถามทางด้านพี่ป๋องแล้วแบบตอนนั้นนะพี่ป๋องแบบเห็นข่าวจากเพื่อนที่บอก
ครับ เพื่อนใช่
อ่า
ก็คือว่าย้อนไปก็คือเพื่อนส่งมาให้ตอนห้าทุ่มประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยแหละเราเพิ่งเข้าบ้านเลยเพื่อนก็ส่งมาในมือถือว่าเห็นข่าวนี้ยังโอ้โห ก็จะเป็นภาพน้องเหมย สวยๆแล้วก็ไปโกนผมโกนหัวทั้งหัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โห มันแรงว่ะในใจอะคิดว่า เฮ้ยเราจะเราจะช่วยเราจะช่วยน้องเขาได้ไหมวะเอาจริงอ่ะเราเจ้าของแบรนด์
อืม
Havilah ก็จริงแต่แบบว่า โห
แต่ความมั่นใจ
มันเป็น
ย
มัน
เคสที่แบบ
หนัก
เฮ้ย
มันมีเคสที่เหมือน น้องเหมยอยู่แล้วที่มันผมร่วงหมดทั้งหัวจากการไปโดนน้ำยายืดผมมันมีอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
วันนั้นถึงได้เอาไปให้เหมยนั่งนั่งวิดีโอคอลกันเลยนะครับวิดีโอคอลกับ
อืม
กับผู้ที่ประสบปัญหาผมร่วงทางศีรษะทั้งสามคนใจเราก็คิดว่าก็ของเรามันช่วยคนมาได้ขนาดนี้
อืมอืมอืม
ทำไมเราจะไม่ช่วยน้องเราก็เลยติดต่อน้องเลยโอ้
ติดต่อทางโซเชียล
นั่นแหละคือนั่นแหละโอ้โหน้องเหมยครับพี่ป๋องช่วยได้ดูรีวิวนี้ครับโอ้โห เขาเขาน้องเหมยเนี่ยมีหลายโพสต์ไงเราก็พยายามโพสต์แต่น้องไม่อ่าน
อ่าอ่า สักอันเลย
น้องไม่อ่าน ไม่อ่านเลยไม่อ่านเลยเราก็แบบว่า เอ่อมีเคสน้องบีน้องบีนะครับน้องบีที่อยู่บึงกาฬก็ผมร่วงเพราะโดนน้ำยายืดผมแล้วร่วงหมดหัวเลยเหมือนกัน
อืม
เราก็ทักน้องบีไปว่าน้องบีพี่บอกจะขอรีวิวน้องบีไปให้ น้องเหมยดูหน่อยนะ
ใช่ค่ะ เห็นทุกโพสต์ที่ทุกคนพิมพ์เข้ามา แต่มันไม่ได้แบบว่าสะดุดตาว่า คือตอนนั้นอ่ะต้องเข้าใจด้วยว่าเราคิดอะไรไม่ออก เราไม่อยากรับรู้อะไร
คือของพี่ป๋องก็ติดต่อไม่ได้ทั้งคืนนะฮะ
อืม
จนบอกเลยระดมบอกเพื่อนว่าเฮ้ยใครก็ได้ช่วยกันแต่ว่าก็ก็ประมาณคือทีมทีมของเราเองแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อพี่ยุ้ยเรารู้สึกว่าพี่ยุ้ยคนนี้เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็มักจะสำเร็จยุ้ยก็โทรมาบอกว่าพี่ป๋องหนูได้เบอร์น้องแล้ว
อุ้ย
เอ้ยแล้วก็พอติดต่อน้องได้ก็โทรไปบอกน้องว่าเดี๋ยวเราจะ
ได้แล้ว
บินไปทำไมถึงต้องบินไปเพราะเรารู้ว่า เขาอาจจะไม่ใช้นะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราส่งไปเฉยๆอ่ะ
คิดอันนั้นเราคิดเอาเองเลยน่าจะไม่ใช้แน่
เขาคง อ่าเขาเขาคงไม่ได้ใช้แน่แล้วก็อีกอย่างคืออยากจะเอาให้น้องอ่ะไปวิดีโอคอล กับคนที่มีปัญหาผมร่วง
ๆก็คือน้องบี
น้องบีครูหน่อยเขาอนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเพราะว่าครูหน่อยหรือว่าน้องบีคงไม่ว่าอะไรแล้วก็อีกคนคือน้องแหนม
อ่าน้องแหนม
ที่ผมร่วงตั้งแต่อายุสิบห้าส่วนครูหน่อยผมร่วงเพราะยาย้อมผม
อืม อืม
นะครับแล้วก็น้องบีนี่ก็เพราะยายืดผมเหมือนกันเคสเดียวกันเป๊ะคือตอนนั้นทุกอย่างต้องบอกว่าทุกอย่างฉุกละหุกมากเลยนะ
ยืดผม มันเร็วมาก
มันเร็วมากเพราะว่าใจหนึ่งเลยอยากรีบไปเพราะว่าผมรู้ว่าคนที่ผมร่วงเยอะอย่างเงี้ยเขามีโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าได้
อืมโอ้ใช่เหมือนที่คุณพูดเมื่อกี้
เรารู้เรารู้เพราะว่าเรามีเคสลูกค้าที่เป็นซึมเศร้าเพราะผมร่วงเยอะ เออเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องรีบอะไรเงี้ยก็คนนึงติดต่อน้องได้แล้วอ่ะอีกคนนึงไปติดต่อตั๋ว
อืม
คือทุกคนแต่แต่อาจจะเพราะว่าทุกคนอยากช่วยด้วยไง พอเขาได้ยินปุ๊บเขามีอะไรช่วยได้เขาก็อยากช่วย
ทำเลย
แปลกไม่รู้ว่า เออ พี่เขาต้องการอะไรจากเรา เออ อย่างเงี้ยครับ
เออเออเพราะเออความรู้สึกที่เราจะไปอ่ะมันมันต้องอย่างหนึ่งเนาะ
เออ มัน ทั้งไม่รู้ว่า เออ เราไม่มีเงินซื้อผลิตภัณฑ์พี่แกด้วย สงสัยเอามาให้ใช้เหมือนกับที่อื่นน่ะครับ
จริงๆถ้ามองในมุมเราก็อาจจะงงๆ
งง ๆ
มา
อืม
ใช่
ใช่ครับ
ทำอะไร
เออ
ใช่ใช่ค่ะหนูงง
คนมาเยอะไง เออ
ทำไมต้องมา
ไม่ต้องมานะ
ทำไมเราต้องไปเจออ่ะเขาจะช่วยอะไรเราได้
เอเออ เออ
ซึ่งตอนนี้เราไม่มีผมแล้วนะ
ไม่มีผมแล้ว มันไม่
เออ
ใช่ตอนนั้นเราคิดแบบนั้นจริงๆค่ะ
ขึ้นแล้ว
แล้วจนเราก็ได้มา
อืม
น่าเจอเอย
เจอกันก็หมายถึงว่าอ่ะก็พอมาถึงลงสนามบินปุ๊บโป๊ะเชะน้องก็ใส่หมวกมาก่อนใช่ไหมฮะเออ
ใช่ค่ะใส่หมวก
นะฮะ
แล้วเราก็มาอธิบายให้ให้ว่าของเราอ่ะมัน ช่วยคนมาได้อย่างนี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 ้นะ
แล้วก็เปิดแต่ละเคสให้ดู
เปิดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหมยคุยกับครู
ใช่ครับ
อ่า
หน่อยนะเดี๋ยวน้องเหมยคุยกับน้องแหนมนะเดี๋ยวน้องเหมยคุยกับครูบีนะ แล้วแต่ละคนอ่ะรีวิวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าใจเขาคิดยังไงอ่ะอ่า
เขาจะเชื่อไหมเนี่ยอืม
เราก็คือทำเต็มที่แล้วอ่าแล้วก็ต้องฟังเขาแล้วว่าเรา
เศร้าแล้วไง
เออ
จริงๆเขาคิดยังไง
อ่ะพอได้ข้อมูลปั๊บเราเป็นยังไง
เขาเป็นเหมือนเราแล้วเขาหายเรารู้สึกว่าเฮ้ย เขายังหายเราก็ต้องหายสิอ่าเพราะมันไม่ใช่มีแค่เขตเดียวที่พี่เขาโทรมันมีสามสี่เขตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สถิติของเราอ่ะเรามั่นใจว่า
รักษาหาย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะหายแน่
อืม
ย้ำตลอดเลย
ใช่ ย้ำตลอด
ไอ้คำว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มั่นใจเลย
มั่นใจเลยค่ะ
อืม
ทีแรกเราคิดอย่างงี้ เราคิดว่าพี่เขามาขายให้เราหรือเปล่าวะเออ
เออเออเออ
จะมีเงินซื้อไหม จริง เออ
แล้วได้ถามไหมว่าพี่ขายหรือเปล่าคะหรือว่าไม่ได้
เออ
ไม่
ถาม
ไม่ได้ถาม
ไม่ค่ะไม่กล้า
เพราะเขา
เลยไม่กล้าถามครับ
ถาม
แต่ตอนนั้นก็คือตั้งใจอยู่แล้วว่าก็ต้องใช้ให้ผมขึ้นแหละใครที่เราคิดว่ามันเป็นเหตุ
เออ
สาเหตุที่มันรุนแรงมากอ่ะ
ครับ
เราไม่กล้าคิดเงินเขาหรอกต่อให้เป็นลูกค้าที่ทักมาที่ไม่ใช่เหมยอ่ะเราเป็นเคสที่หนักจริงๆอ่ะ เราก็จะให้เขาใช้ฟรีไปก่อน ว่าไปใช้เลยครับแล้วถ้าเห็นผลเราค่อยจ่ายเงินผม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เพราะผมก็ไม่กล้าหรอกว่าให้คุณมาซื้อผมแล้วในสุดคุณก็ผมไม่ขึ้นแล้วผมเก็บเงินคุณมา
อืม อืมอืม
ไม่เอาเอาเป็นว่าถ้ามันหนักหนาสา
เราจะเราก็จะรู้สึกไม่ดีด้วย
ถ้ามันหนักหนาขนาดที่เห็นในภาพที่ส่งมาพี่เอาไปใช้ฟรีเลยมันก็ไม่ได้มีเรื่องเงินอยู่ในหัวไง
ใช
อืม
มันก็
่
อืมอยากช่วย
มีแต่ว่าเออมันก็มีแต่ว่าให้ผมขึ้นอย่างเดียวอ่ะ
อยากช่วยอ่า
ก็หวังผลด้วยว่าเขาจะขึ้นมา
ขึ้นไม่งั้นไม่บินไป
ถูก
ไม่งั้นไม่บินไป
ถูก ถูกอ่ะนั่นแล้วก็เลยทำให้แบบทั้งสองคนทั้งสองฝั่งได้เจอกันแล้วก็ได้เปิดใจลองใช้ Havilah แล้วหลังจากนั้นพอเราได้ใช้ Havilah ไปอะค่ะมีผลยังไงกับเราบ้างหลังจากนั้นกี่เดือนกี่อาทิตย์พอจะจำได้ไหม
ก็ประมาณเดือนแรกก็เราก็รู้สึกว่าหนังศีรษะเรา สุขภาพหนังศีรษะเราดีขึ้นเนาะจากที่มันคันหรือว่ามันมีแบบขุยขาวๆหรือว่าเป็นเป็นตุ่มตุ่มเหมือนตุ่มสิวอะค่ะ
อืม อ๋อ
ผด
มัน
อ๋อ
มัน
ก็
ไม่ใช่แค่ผมร่วงแต่
ผด
มัน
ใช่ครับ
มีอย่างอื่นด้วย
อักเสบ
มันผดด้วย
อืม
มันเป็นอักเสบไง
ขึ้นผดด้วย
อ๋ออ๋อที่เมื่อกี้บอกมามีแดงแดง
ใช่
ใช่แล้วที่น้องเหมยบอกว่าหัวย่นย่นมาโดนชนอะไรก็เจ็บ
หนังศีรษะมันก็จะเป็นแห้งๆใช่ค่ะ
ใช่ครับ เจ็บ
หรอ
แตะแตะก็ไม่ได้เจ็บ
ว้ายแต่ก็ไม่ได้
แล้วพีคสุดคือตอนนั้นก็คือคิ้วคิ้วก็ร่วงไปด้วยนะคะ
ร้อน
ฮะ
ใช่
คิ้วออกด้วย
เฮ้ยมาถึงคิวได้ไงเนี่ย
เพิ่งขึ้นมาใช่
ใช่ผมพี่ป๋องรู้ตอนหลังพี่ป๋องยังเลยคิดว่าอ๋อแสดงว่าน้ำยามันซึมมาตาม
ใช่ อืม
เส้นเลือดเราเนาะ
อุ้ยน่ากลัว
เราก็ลงมาถึงคิ้วจนคิ้วร่วงอ่ะเพราะว่าตอนที่
คิ้วก็ร่วงหมดเลยค่ะ
ตอนที่เหมยส่งรูปมาว่าคิ้วขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวนะเธอ
อ่ะ
เธอยังไม่บอกตอนคิ้วร่วงเลย
เออ
เธอมาบอกตอนคิ้วขึ้น
จริงเหรอ ก็ใช้
เออ
เออ
ฉีดด้วยครับ
เออฉีดดิ
อ๋อใช้โทนิก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปฉีดเอาใส่
เนี่ยนะ
ทาทา
แล้วก็
ก็บอกนะทา
ทาทา
ทา
ไม่ก็เราฉีดยังไง
ทาเออเนี่ย ก็ก็ก็ใช้ทาใช้ทาก็มันก็ฉีดแหละก็ทา
โอ้ยทาคิ้วได้ด้วย
ทาคิ้ว
อ่ะได้ค่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เราทำที่เลนเองนะคะแต่ว่ามันก็สามารถช่วยได้จริง
เออ ทำไปเลยพี่บอกไม่บอกก็มันร่วงไปแล้วอ่ะ
คิด เขาเรียกว่าคิดเองเออเอง
มันมันร่วงหมดไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ถามทางนี้ด้วย
แล้วทางนี้ก็คือจริงๆเขาก็ใช้ได้ไหมได้ผมมันเริ่มแบบว่าเริ่มขึ้นแล้วไอ้ที่มันคันๆอะไรเงี้ยคือเริ่มหาย
ได้ได้ได้
ๆหายแล้วค่ะใช่เดือนแรกนะคะ
อืมแค่เดือนเดียว
พอเข้าสู่เดือนที่สองก็จะมีไรผมขาวๆเหมือนขนเด็ก ขึ้นมาแต่
แต่เป็นสีขาว
ใช่
ใช่ค่ะเป็นสีขาวแต่ว่ายังไม่เป็นเส้นผมนะเป็นขน
ประมาณขนอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นสี
เป็น
ขนเรา
อ๋อคนเหมือนอ่า
อ่อนๆไล่
ขนอ่อนๆอย่างเงี้ย
เหมือนคนอย่างนี้
ๆไล่ๆอ่า
ใช่ลายลายขนเนี่ย
จากนั้นก็มันก็จะเป็น อ่ายาวขึ้นหรือว่าแข็งแรงขึ้นก็จะเป็นเหมือนเส้นเส้นแข็งแข็งแข็งแต่ว่าก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะคะ
อืม อ่ะฮะ
ใช่แต่ก็คือยังไม่เต็มหัวแต่ก็เป็นเป็นจุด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 เกิดกระจายเวลาใช้แต่ละเดือนอะผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน
กัน
จริงๆก็จะเป็นช่วงที่น้อง เริ่มถ่ายรูปส่งมาครับรีวิวอะไรเงี้ย
อ่าเป็นช่วงอ่า
ว่าผมเริ่มขึ้นเล็กๆแล้วนะเป็นไรผมแล้วนะ
อัปเดตทุกๆเดือน
อ่า
เออ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นผมยาวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องจะสงสัยคือแล้วทำไมมันเป็นผมขาว
ใช่ค่ะ
อ่านี่
เออ
มันจะดำไหม
เออ
เออ
ใช่อันนี้ก็จริงๆก็สงสัยว่าว่าเคสอื่นมีผมขาวไหมพี่พี่ป๋อง
จริงๆผมเคสอื่นก็จะเป็นผมดำ
ผมดำเลย
เออ
เออก็เลยแบบว่าถามน้องน้องมาถามพี่พี่นี่ก็เป็นเคสแรกของพี่ในชีวิต
<laughs>
ร่วงเยอะแล้วขึ้นขนาดนี้
พี่พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรคือเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าใช้ไปก่อนเดี๋ยวมันอาจจะค่อยๆดำก็ได้ซึ่งแล้วมันก็อยู่ดีๆมันก็เหมือนปาฏิหาริย์เนาะไอ้ขาวเนี่ยค่อยๆดำเอง
มันดำมันดำนะมันดำที่แปลกคือมันจะดำตั้งแต่
อืม อ๋อ
ปลายผมมาหาโคนผม งงไหมล่ะ
งงงง
เออ
พี่ก็งง
เออ นี่ไง
อันนี้อันนี้อาจจะต้องถามคุณหมอที่เกี่ยวกับเรื่องเส้นผมเนาะ
ที่มันยาวออกมา ใช่
เออ
อาจจะให้ความรู้เราได้ว่าทำไมมันถึง
เออ
ปากหวอเลยเมื่อกี้
ดำ
เออ
ดำจากปลายเข้ามาสู่โคนอะไรที่เดาตอนแรกอ่ะพี่ป๋องคิดว่าเซลล์สร้างเม็ดสีเส้นผมอ่ะมันคงเพิ่งจะไหวอ่ะแบบ
ดำจากปลาย
ใช่ค่ะ
ฉันโดนทำลายไปฉันเพิ่ง
ใช่ครับ
ฉันเพิ่งเกิดใหม่
อืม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 
แต่เธอผมเธอไปก่อนแล้ว
อืม
แต่สีฉันยังเม็ดสีมันยังสร้าง
เม็ดสี
เออ
ไม่ทัน
หรือแม้มันก็เหมือนที่บอกอะว่ามันเหมือนผมเด็กอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลองลองสังเกตแบบเด็กฝรั่งอย่างเงี้ยเด็กฝรั่งเกิดมาผมมันจะทองมากเลยนะแต่พอเขาเริ่มโตขึ้นผมก็จะเข้มขึ้น
แล้วพอน้องเหมยส่งมาเป็นดำแล้วอ่ะเฮ้ย คือเรายังตกใจเลย
กี่กี่เดือนกี่เดือนอะกี่เดือนพอจำได้ไหมคะ
ที่มันเริ่มดำอ่ะสี่ห้าเดือนแต่ว่าที่มันแบบดำหมดเลยอ่ะดำไม่เหลือขาวแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะสีห้าเดือน
อ่า
อืม
ก็น่าจะเกือบปีมั้ง
แน่นอนว่าผลลัพธ์มันเกิดออกมาตอนนี้คือกลับมามีผมแล้วคือจริงๆตอนที่สัมภาษณ์กับพี่ป๋องที่เจอพี่ป๋องอะก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
ก็ตอนนั้นยังมายังปิดผมไม่ได้เลยหมายถึงว่ายังเป๋ผมปิดไม่ได้เพราะ
ใช่ครับ
เออ
จริงๆน้องก็จะยังเหลืออยู่ตรงนี้นิดนึง
ยังใส่วิกเลยตอนนั้นตอนนั้น
ตรงนี้
อ่ะ
ยังใส่วิก
นิดนึง
แอบแอบเห็นอยู่แบบบ
เลย ครั้งแรก
แต่ก็คือมาสามารถ
าง
ใช่
ผมก็คือปิด
ๆเอาผมมาปกปิดได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
มันเกิดแล้วต้องมันเป็นสีขาวไงครับมันก็เลย
ใช่
อืมอืมอันนี้ก็เดี๋ยวใช้เวลาดูต่อไป
จะบอกว่าจะบอกว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็
อืม
ก็น่าจะถึง เหลือแค่ความยาว
อ่า
ที่ที่เราแบบว่ารอเวลารอแค่นั้นเองทุกอย่างเราก็
ลูกรอ
ก็
ตอนนี้ก็
แฮป happy แล้ว
ภูมิใจภูมิใจแล้วค่ะหรือว่า
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตเป็นปกติได้แล้วเพราะฉะนั้นต่อไปขวดต่อไปซื้อนะครับ
อืม
<laughs> ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องพูดหนูก็
เออ
ซื้อค่ะ
ใช่ค่ะใช่
จริงในเรื่องจิตใจด้วยอยากให้ให้พูดถึงตอนเพราะว่าตอนนี้มันขึ้นละแต่ว่าจริงๆพี่ไทยเคยบอกว่าก่อนที่ผมจะขึ้นน่ะใครเข้ารัศมี
อืม อืมอืม
ไม่ได้
รอบๆตัว ไม่ได้เลย
อ
ไล่
ใครเข้าไปพูดนี่
ืม
ชวนกินข้าวกินอะไรออกไปไหนไม่ยอมออกไป
ใคร
ใช่
ไล่
ใครใครใครนี่คือรวมพ่อรวมคุณแม่ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะรวมรวมหมด
ใช่ทุกคน
ทุกคนเลยแต่คนที่เข้าอยู่ได้คือมีแค่
ใช่ค่ะหมายถึงว่า
เออ
ไม่อันนี้พี่ไทยก็ไม่ใช่ว่าอยู่ได้
คนเดียว
อีกว่า
แต่แค่เขาอยู่เฉยๆไม่เราไม่ได้คิดว่าแบบ เกลียดหรืออะไรเขานะแต่คือเราอยากให้เขาไปเจอคนใหม่
เออ
คือตอนนี้คือเราไม่คิดว่าสภาพของเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมใช่ไหมคะจากคนที่มีผมคือพี่เขาก็แบบทำงานก็มีหน้ามีตาเราต้องออกแบบว่า ไปไปงานกับพี่เขาบ่อยๆแล้วซึ่งตอนนั้นเราไม่มีผมเราไม่สามารถไปกับเขาได้
อืมอืมอืม
จริงเราต้องถามพี่ไทยด้วยนะมุมเนี้ยเราไม่เคยถามเลยนะ
อืม
ว่ามุมนี้ทำไมเหมยผมร่วงขนาดนั้นเราไม่ไม่คิดจะ ทิ้งน้องไปเหรอ
ถ้าเราไปทิ้งตอนนี้เราก็จะ
เราก็จะรู้สึกบาปไป
บาปเนาะ
ใช่เราก็รู้สึกตลอดชีวิตเหมือนเดิมใช่เหมือนเดิมครับ
ตลอดแย่แย่ไปตลอดชีวิต เออ คือบางคนเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนี้นะเอาจริง
ใช่ค่ะถ้าสำหรับบางคนเขาก็ไม่ได้คิดแบบนี้หรอกเขาก็คิดว่า
อันนี้มันคือห่วงจากใจจริงๆ
บางคน
ใช่
อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้น
อืม
แล้วน้องเขาจะอยู่ยังไง
ที่เราไปรักษาที่ไหนแล้วมันไม่หายเขาก็บอกว่า ถ้ามันไม่มีผมจริงๆ เดี๋ยวพี่จะไปกู้เงินแบบข้าราชการเพื่อที่จะมาพาเหมย้ไปปลูกผมซึ่งมันประมาณสามสี่แสนใช่ค่ะเพราะเรา
โอ อืมใช่ปลูกผมแพงอยู่ราคาสูง
ใช่ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าหู ไม่เป็นไรหมายถึงว่าเขาก็ยังหลอดยอมที่จะต้องไปกู้เงินแบบเพื่อจะมาปลูกผมให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือแต่จริงๆอะต้องบอกพี่ไทยตีเลยน้องจะเอาผมที่ไหนไปปลูก
อืม อุ๊ย
<laughs> ใช่ครับ
เราไม่มีเราไม่มีความรู้ด้าน
ไม่
พี่
นั้น
ผม
พี่ไทยเล่นพูดสิ่งที่เป็นไปไม่ไม่รู้
โอ้
แต่หนู
เรื่อง
ไม่ก็
ก็เชื่อจริง
เลย
โอ้
ก็เขาไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไงครับ
ไง
ไม่แต่ว่าหนูเชื่อจริงๆเพราะว่าตอนนั้นหนูรู้สึกว่าแกเป็น
เออ เออ
เออ
คนบอกเองว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีใคร
เออ
ไม่มีใครรับผิดชอบเราก็ไม่เป็นไรถือซะว่าเรา
ถึงเขาไม่ให้ก็เออ เป็นกรรม
เป็นกรรมของเรา
ให้มันหมดไปซะไปคิดอะไรต่อเออเริ่มใหม่
ใช่
อืม
จริงๆ
อืม
แล้วก็
ถือว่าน้องเหมยก็เจอพี่ไทยนี่โชคดีเนาะ
โชคดีมาก
เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่มีอย่างพี่ไทยหรอกบางคนเขาคงค่อยๆห่างๆออกไปดีกว่าว่าอะไรเงี้ย
ใช่คืออย่างเงี้ยถามว่ามีไหมมี แต่ว่าอาจจะแบบส่วนน้อยก็ได้ที่แบบว่าพอคนนี้มีปัญหาแล้วไม่มันมันมันเป็นปัญหาที่แบบเรื่องรูปลักษณ์รูปลักษณ์ด้วยอ่ะ
เออ
คนมันพร้อมที่จะทิ้งได้ง่ายเลยอะเอาจริงเรื่องราวของเหมยมันยาวมาก ยาวแบบยาวมาก แต่ณตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าผมผลลัพธ์ที่มันออกมา มันพึงพอใจระดับที่แบบเกินประหลอดด้วยซ้ำอ่ะ ทีนี้ก็รอแค่ให้มันยาวแล้วเราจะได้แบบมีผมสลวยสวยเก๋ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะขอบคุณมา
ใช่ค่ะใช่
Havilah ขอบคุณพี่ป๋อง ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยที่แบบทำให้คนคนหนึ่งที่มันเกิดปัญหา ไม่รู้จะต้องมองใครหาใครแล้ว แล้วเขาได้แบบเหมือนเกิดใหม่ขึ้นมาจริงๆเงี้ยค่ะ ได้ว่าเป็นสวรรค์ของเขามากๆเลย แล้วถ้าใครที่เขาแบบว่ามีปัญหาเหมือนกัน อยากจะแบบเข้ามาปรึกษาอยากเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็สามารถแบบปรึกษาเข้ามาได้เลยนะเขามีผู้เชี่ยวชาญเนาะทางด้านแบบสุขภาพเส้นผมเงี้ยคอยแบบคอยบอกคอยคุย
ได้ฮะ
แล้วก็จะคอยติดตามผลด้วย
แอบบอกนิดนึงก็ได้ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเคสหนักๆแล้วไม่มีเงิน
อืมอืม
ผมผมก็ช่วยนะแต่ถ้าเกิด
พร้อม
แต่ถ้าใครแบบมีเงินก็อย่าเข้าก็ช่วยหน่อย
ช่วยผมหน่อยค่ะ ให้แบบว่าน้องเหมยแบบพูดอะไรกับคนดูหน่อยที่เขากำลังแบบว่ามีปัญหาเหมือนกัน
อ๋อ
หรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี
อ๋อสำหรับคนที่ผมร่วงหรือว่าเป็นคล้ายๆเหมือนเหมยนะคะไม่ต้องกลัวแล้วค่ะเพราะมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่สามารถรักษาให้เราหายได้
สั้นๆได้ใจความก็ยังไงก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ Havilah มีข้อมูลให้ทุกคนแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องเหมยมาก แล้วก็ขอบคุณคุณทายด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ป๋องด้วยนะคะ ขอบคุณคุณคุณดูทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
และเดี๋ยวเราไว้แบบมาเจอกัน
ครับครับขอบคุณนะครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ